นี่ครับบรรยากาศขอได้งานเนาะโคตรดีครับนี่บัตรจัดมาแล้วปั๊มตาปั๊มอยู่ได้สามมื้อพุ่นอันจากอยู่ข้างในพุ่นวิวโคตรดีมักจุดไหนเอาเลยครับ
โอ้บอกเบียดมาตีไว้
เนาะไม่ว่าอยู่
ไม่ได้สนใจละเบียดนี่เนี่ย
เอาแบบปั่นไทยแบบ
คนเยอะครับมื้อนี้
เยอะมาก
งานดี
โอ้แคมเจ้า
โอ้นี่นี่สายเขียวนี่ต้องจองเลยมองนี่
ย่างเขาดีเลยอ่ะ
เออแม่นว่า
เออเติมเลยเติมสบาย
เปลี่ยนซะก่อนเอาพี่ยังอินโน่เลยแม่นไหมนี่นู้นเมียเพื่อนมึงกันอ่ะเพื่อนมึงกันอ่ะ
ตั้งยังวะฮะ
แม่นบ่
ไม่รู้ยังโอ้งานดีๆเลยตัวนี้โอ้มีฟางนั่งอยู่หุ่นงาน
ครับตั้งแคมป์วันเลยเฮา
มีฟางนั่งอย่างดีเลยบรรยากาศครับเขาเก็บค่าเหล้าค่าเบียร์ก่อนเขางานอย่างดีแม่นมีเหล้าไหมมีอะไรมียังบอลนะ
คำมันนี่
แล้วแต่คุณทางทางหุ่นมั้ง
ทางขอบน้ำไว้
ฮะ
ได้ที่หน้าผม
กินน้ำเนาะ
เออเออ
เออแม่นาย
กินน้ำบ่ที่นี่เอาเบ็ดมาน้ำอยู่อ่ะมองมาบ่
เออเออ บอบอมีเอาไฟล่างดักห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
มีใหญ่ของปลาย
เอาวิวมองน้ำครับมองน้ำเจ้าเจ้าเลยมองงานดีๆได้การได้การครับเต้นโคตรใหญ่เลยวะดีแม่เต้นอ๋อนี่รายการมาเต้นนี่ไหมนี่ไหมนี่ครับ
โทษพรหรือดี
มาหอดฟังเพลงเบาๆ
นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา
กลางเต้นเนาะบรรยากาศคอมเมนต์ทงไฮทงหน้าเนี่ยบรรยากาศดีโคตรดี
ตกคืนที่สาม
เปลี่ยนบรรยากาศ
บอกเลย
สอง
แล้วไอ้
กว่ากว่าที่ห้องมึงหยอกล้อเล่นกัน
มาฮอดแล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องสายเปย์แบบจัดงานก่อน
เรามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์
เออ
เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่าแม่งไหม้มันสิหลายบ่เบิ่งแล้วนี่
อย่างฉันนั่น แหละนะ
มาเนี่ยเต็มเป็นนะย่าเลยว่า
กระซัง
ปีนลงกลับมาก็เสื้อผ้าใส่ฉันทนนั่งรองน้องพี่ชมนี้รักพี่ไม่มีทอดทิ้งหนุ่มประโคนชัย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาชมบรรยากาศเรื่อยๆเนาะ
ใจดียอดหญิง
เดี๋ยวจิบเบียร์กันไม่ไหวแล้วเนี่ย
อาภัพรัก บ้านดางแค่
คอแห้ง <laughs>
เขานี่อยู่ ละกันไป ขี่ข้างโอป้าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาโนใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดงคนใจป้องเปลวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จะน้องบินไป คือนกเจ้า น้ำในใบพอยังแน่นอนก็ใจเจ้า ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล โอดเป็นพยานตาสองมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันมา แต่นกเจ้าบินเจิดเจิดนี้หักเฮาดีอยู่คนละกำฟ้า ขี่ขางอป่าบ้าใบ บอกควรคู่รถจะนา ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
เห็น เจ้าให้
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า
ใจ มาแล้วบ่โอ้ยมาแล้ว
คุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยที่มอบให้นะครับผม
สาธิตมาแล้วหัวเหรอ สาธิต นี่
เอาผู้ได้กระซี่เอาซี่เอาเด้อผมท่านมีเมียพ่อคน
ไปอยู่บ่ มาแล้วเนี่ยเอ้ยเอซีโอ
นกเจ้าบินใจเจอนี้
สาธิตมาแล้วปะ
หักเอานี่อยู่คนละกันฝ่าย
นี่ดิ กองจองกองแจงนี่เนี่ย
ขี่ข้างงอป่าบ้าใบ
เดี๋ยวไปเจอสาธิตครับจักหน่อย
บ่ควรคู่รถชนะ
เดี๋ยวไปคุยกับสาธิต
นองใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดงคนใจป้องปลิวหายไปตามปอง
เนี่ย ยางกองแจงเนี่ย นี่ได้รูปไปก่อยเลย
ความหักที่เคยได้จากน้อง
ได้รูปไปก่อยไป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 
บินไป คือนกเจ้า
ไปเลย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 
นกเจ้าบินใจเจิดนี้
ไปอ่ะไปไปไป ไปไปไปได้รูปไปก่อยเนี่ย
หักเฮานี่อยู่คนละกำปองที่ข้างอป่าบ้าใบบ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ฟ้าดงคนใจป้องปลิว ไปตามปอง
สาธิตไปเอิ้นมาเมีย
ความหักที่เคยได้จากน้อง
เอาเอิ้นมานี่ไป
บิน
ไปเอิ้นมานี่
เราสิมาเมาบ่อย
ลากมาเลยลากมาเลย
ความหักที่เคยได้จากน้อ
เสียกูดิ ไปไปจ้า
มามาไปไป
ไป ไปเอิ้นมาเลย
งบินไป
เสียโลด
คือ
ไปไป ไปจับเอวมาเลย
นกกระแดดดาว เอาก็นั่นแหละ
เอามาไปเอามา มามามา
ยินดีต้อนรับลูกพี่ใหญ่ด้วยนะครับสายซี่มาเองนะครับพี่สาธิตไตรตับ ชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับคนนี้บุคคลนี้ครับของภาคอีสานนะตอนนี้ครับไม่มีใครเทียบ
มาห่วย
เจ้าของเพลง ก็ของเพลงสาธิต
เออเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
คนละสาธิตบ้าอันนี้เจ้าของเพลงป้องจ่อง
เสียรถอ่ะ เมาเอา มา
กับอีกเพลงหนึ่งออกมาใหม่เพลงอะไรนะ
เสียเรียนเอาเครื่องแก้วแล้วมึงงานเนี่ย
เพลงเออนั่นแหละ
อย่าว่าหลาย
อย่า
อย่าว่าหลาย
อย่าวออะไรอย่าวออะไรฟาวยกฟาวยก
เนี่ยเด็กเขา
เป็นศิลปินคนเดียวในประเทศไทยที่ร้องเพลงตัวเองไม่ได้
ใช่ครับ
เนี่ยนั่นไปถ่ายรูปของผมนะดู
ถูกต้องเลยเอ้า หมดหน้าที่สำหรับเราสองคนมินเม็กขอบพระคุณมากๆกำลังใจที่ส่งมอบให้ครับ
อ่า
เจ้าของผลงานเพลงโชคดีเดอร์นะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงอะไรผลงานของค่ายจอนนี่มิวสิกพี่น้องครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขขีสุขขังมีสตังค์เลยใส่บายบายไปก็เด้อ
เออไปโลดทำ
ครับสวดสวดเป็นกำลังแรงใจนะครับ
ไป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 
น้องมินกับน้องแม็กนะครับรามินต้นแก้ว
เสียผู้ยกเครื่องครับเสียผู้
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับ
มามา
บักหมาน้อย
เออ
ภาวะแทรกซ้อน
มีแต่สร้างนั่นหมาน้อยโอ้แต่สร้าง
เอามาเลยเอามาเลย
อยากบอกบอกบอกหมาหน่อยมันเป็นตาหักเด้
เสียรวดนะ ผู้
มันเป็น
ว่าเพื่อน
ใดจูงไปจูง
ตาหัก
บอกอีหยังเป็นตาสั่งก่อน
ไปเบิด
เนอะ
บอกอีหยังเป็นตาสั่ง
เออ
บักใดล่ะเฮ้ย
ใครรู้เอามาพี่เด้อห้อง
บอกอีหยังก่อนคืออาจารย์ว่าไหม
บัก บักบักอัน
จักขี่ไล่จักเป็กเฮาจวดจวดสุดยอดอย่างงี้นะ
บักอันนั้นล่ะ
นะครับมื้อนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่หลั่งไหลนะครับมา
ครับ
เออนี่นะสาธิตเดี๋ยวเดี๋ยวเอาร้อนนี่เลย
ร่วมสนุกกันนะครับนอกจากนั้นแล้วครับอาจารย์ครับยัง
ครับ
ไหนสาธิตสาธิตมาเฮาจังไห้ยกเลย
มีผู้สนับสนุนนะครับ หจก วานอนมอเตอร์
ไปไป
ครับผม
นะครับบริการทางด้านของพังโคนหินอ่อน
พังโคนหิน
นะครับ
ทำไมมันไทยยังคักแน่ที
อ่อน เอ เค คอนเสิร์ตลำซิ่งวาไรตี้
ผมว่าเสียผู้กับมาแล้วมาบัวเลย
นะครับเจ้าของเวทีเจ้าของเครื่องเสียงครับปุ๊เปิ้ลมิวสิกนะครับแล้วก็
ครับผมแล้ว ปุกเปิ้ลมิวสิกไม่ได้
ผู้อยู่เบื้องหลังความมวลความซืนครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์นักดนตรีหน้าแก่มิวสิกได้เร็ว
บ่
อัน
ต้องยังไปหาบ่ดาราน้องเลยสิบ่
คอยได้ยินขึ้นมาที่แรกหน้าแก่มิวสิก
ครับผม ครับผม
หน้าแก่มิวสิกอยากไปอยู่ในทีมงานของค่อยเสียกเรคคอร์ด
นี่ยังเสียงก่อน
ค่อยเสียก
เอาติ
ไอ้แล้วเบิ้งแล้วมันเสียกบ่ได้ดอกเบิ้งมือเบียดนะ พ่อกองจองสำสาธิตเนี่ย พัดผู้สมัยจอนนี่มันเป็นแต่เสียกเรคคอร์ดอยู่เด่นนั่นน้อง
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับทุกกับทุกฝ่ายนะครับที่ประสานงานนะครับซอยกัน
ครับ ครับ
ว่าอยู่ที่ห้องไงมาบ่เนี่ย
เหตุเป็นงานขึ้นมือนี้นะครับ
สาธิต
ครับผม
ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่นะครับจากส
แม่งคือเว้ายากตัว
บรรยากาศดีเสียงเพลวน้องฮักและทีมงานเมื่อนี้ผมขนทีมงานจอห์นนี่มิวสิกมาเบิร์ดบ่ว่าจะเป็นลามินต้นแก้วเมกอภิสิทธิ์สาธิตตายต่ำใส่บักสาธิตอยู่ใส่เลยดิ
ครับ
เมาแล้วเมาแล้ว
โอ้ยขันเห็นหีแล้วมึงเนี่ยเรื่องลูกพี่เนาะมึงมาดิ เดี๋ยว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 มึงเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะบักสาธิตแต่อยู่ใส่
เอ้ยสาธิตพุ่น นะพูดพูดพูดอยู่พุ่นครับ
เดี๋ยวกูจะเอาโรงแรมแข่งกับบักเสียงเพลวอีกรอบมึงเด้อ
มันเราเบาหวานขึ้น
โอ้พาที่กันแล้วเนาะ
สาธิต เห็นหีดีก็มู
ครับ
คักว่าประเทศ
รอยยิ้มเสียงหัวเราะผมผ่านโลกโซเชียลให้กับพี่น้องบ่ว่าไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นเสียงเพลวเมืองสกลสาธิตไตตำนะครับนอกและทีมงานจอห์นนี่มิวสิกหลายๆคนครับ
เพลงไหน
มวลซืนนะครับสั่งรอยยิ้มมามากมายนะครับหลายร้อยล้านวิวหลายพันล้านวิวขันร่วมกันแล้วนะครับ
ยะ เอาว่าเป็นตั้งไหนเคยเห็นเคยเห็นที่แรกวะเนี่ย เห็นที่แรกว่าจอนนี่นี่ละ
แทบจะ
ตามสไตล์นี่ละ
มีรอยยิ้มมากมายนะครับเกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นจอห์นนี่เสียงเพลวสาธิตและก็หลายๆท่านนะครับก็ดีใจครับวันนี้ที่ได้มามาร่วมงานดีๆในบรรยากาศดีๆม่วนซื่นกันนะครับพี่น้องเฮาครับอากาศดีแห้งนะครับบรรยากาศในการร่ำสุรานะครับดีแห้งนะครับขอบคุณไอ้ไส้น้องนุ่งสุภูทุกคนนะครับครับผมกะครับอ่ะ
ไปไหมอ่ะ ถือไข่นะมึง
สักผลงานเพลงในหน้าขึ้นมาแล้วเห็นว่ายังไงร้องเพลง
เอาจวดจวดได้ไอ้จวดจวด จวดจวดไปเลย จวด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 ไอ้ ไอ้ตอนนี้จะเป็กนะไปไปดง
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
ดงดง จัดไปไอ้ตอนนี้เป็กหนึ่ง
โอ้มาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเออมานี่ดิ
นี่
กูเห็นบอกสาธิตกับบอกเสียงเพียวอะไรกูหัวเดี๋ยววะ
มึงมึงไหวบ่เพื่อน
เออ
มึงไหววะ
กูไปกูไปมึงไปบ่
ไม่บอกคุยเอ้ย
นี่ ตามสไตล์ท่าทิตครับ
เออครับผมนี่น้องไส้หล่าทั้ง เสียงเพียวนะครับ สกลนครสาธิตไตตำอุบลราชธานีนะครับสองนักแสดงของทีมงานผมนะครับที่สร้างสรรค์รอยยิ้มเสียงหัวเราะความมวลซืนให้กับพี่น้องว่ามากมายยังหักแพงกันคือเก่าครับช่วงนี้ก็ด้วยภารกิจผมยังรับราชการตำรวจนะครับยังทำหน้าที่สืบสวนจับกุมเหมือนเก่านะครับก็เลยบ่ค่อยได้มีงาน
ไป เอามามา ลินมาลินมา บายบาย
production
มึงบายมาเพื่อน
ได้เอื้อนเสียงเพียวไปทางอุบลปันไหนครับเดี๋ยวก็จะมีงานมวนๆนะครับเดี๋ยวมารวมกิจกรรม กันคือเก่าเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องเฮาครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ สาธิตมื้อนี้โอ้มึงก็แต่งตัวรอเดี๋ยววะโอ้
ลอยว่าเลย
เยอะไปเลย
รอคือเก่าละมึง เออ โยนมึงลงโยนมึงลงเขื่อนซะ
อ่า
รอกูนี่ เออว่าฐานว่าฐาน เออ เป็นศิลปินเดียวในโลกนี้นะครับที่ไม่สามารถร้องเพลงตัวเองได้นะแต่บทเพลงของเขานะครับโด่งดังไปทั่วประเทศกองจองกองจ่องกองจองกองจองกองจ่อง กองจองกองจ่องกองจองกองจองกองจ่อง กองจองกองจ่องกองจองกองจองกองจ่องบ่มีสิทธิ์สวงกับบ่มีสิทธิ์สวงบ่มีสิทธิ์สวงกับบ่มีสิทธิ์สวง
พอดูพี่พาสิใจเรากูขึ้นครับ
โอ้ยอาขวง
วันดูอ่ะ ก็บอกว่าอย่างนี้มาดู
เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ผมแต่งใช้เวลาแต่งแค่ยี่สิบนาทีก็พากันเป็นบ้าเป็นบอไปขอของอัดนะครับเนาะ เสียดายเพลงนี้ มันเป็นละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดระบบของระบบ YouTube บริษัทมันประมาณเกือบพันล้านวิวแล้วครับปล่อยได้ปล่อยได้หนึ่งชั่วโมงเหลืองหมดเลย <laughs> บ้านนั้นยังไปยี่สิบสามสิบล้านวิวอยู่โอ้ยหาขวงเลยเอออะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับนะอาศัยผลงานเพลงขอบคุณอาจารย์มานะครับเนาะ
จวดจวดจวดไอ้ ไม่ไม่บริหารเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่
มอบพิเศษให้ใจตกลงดิ ไม่ตายเสียที
จับมือจับนี่ฮะ
หันปืนเข้าหาหัวหน้า เหนียวไกลและสักลมใจด้วยกลิ่นไอของความดีงาม
สุดยอดนะ ไอ้จับมือ
ขอบคุณครับน้อง
สุดยอดเลยว่ะ
เอาซอยแน่พี่น้องซอยแน่ขอบคุณครับลูก
สุดยอดนะ
ครับขอบคุณที่งานอีสานแก๊งเตอร์และศิลปินทุกท่านพอหลอยกูแค้น นะครับทีมงานของทุกท่านนะครับศิลปินที่มาร่วมงานพี่น้องเอ้ยบอกว่าขออยากบัตรพี่น้องครับ ในรอบนี้รีบเดินนี่
โอ้ยเอาอีลีแล้ว
ขออยากบัตรท่านหนึ่งคนนั้นครับขอบคุณน้องสายหลาครับขอบคุณนะครับ
เมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณท่าน
เนี่ยเรื่องน้อง
เป็นไง
โอ้ ขาดครับ โอ้ โรงรักในสูมันเขาจับไปหรอบ่
เงี้ยเงี้ย
เต้นอาหารจนสอดแจ้ง
แต่มันเนี่ย
มันเกี่ยมหรอบ่
เขาแจ้งแล้วบอกลง
อืม
มันอยู่ผู้เดียวมันจนสอดแจ้ง
<laughs>
เป็นมิตรว่าคน
อืม
เอาเราไปยืนผู้นั้นผู้นี้
ว่า ให้เราไปกลมเรื่องเฮียแล้วบอก
ไปยืนผู้นั้น
นอนดีอยู่ยะ นอนดีอยู่ อืม สุดๆเลยครับมึง สุดยอดนะครับมึง ได้ไหม โอ้
ไม่ไอ้
อืม
เต้นตั้งแต่มันขึ้นที่แรกคุณ จนแจ้งมา
อ่า
บ่มีไปยุ่มข่อยเลยข่อยใส่ผู้เดียวเลยแล้วมือนี่
เห็นนะครับ บรรยากาศโอ้ตายเลยครับ
ข่อยเอาปลูกเจ้าไปถ่ายอยู่บรรยากาศช่วงนั้นมันแจ้ง
กูเห็นอยู่ ไวแล้วกู
นี่ผู้สาวสิมาหาข่อยเจ้าเถอะเบิ่งเด้อ
แต่
นี่
โอ้ยนี่วะ
งาน
บ่ไหล
โอ้ยลีเจ้าสิมาหาข่อยลีเด้อพี่
วะ
เดี๋ยวลองมึงบ่
เอาไหม
บ่ล่ะ
เอ้ย
เปิดเพลงข่อยเต้นข่อยเต้นอีกความแหมมื้อนี้
บ่ บรรยากาศโคตรดีครับ แจ้งเลยวะ
เว้ยข่อยใส่อยู่หันแล้ว มันลง
ไป นี่วะ
อยู่รับข่อยจนแย่งอ๋อ
วะ โอ้
ไม่นอนเลยพี่
สุดยอดนะวะ
นี่ฮะเต็นท์เนี่ย
เต็นท์เต็นท์พี่อยู่ไหนครับ โอ้โห
การเต็นท์ไว้ไม่โดนเลยครับ
เต็นท์พี่อยู่ไหนครับผม
ไปภูกระดึงต่อแล้วโอเคปะ
แง่
คิดอยู่ฮะ
เออไปไปเลยพิชิต แล้วจะรู้ว่ารักแท้
มันจะดีนะ
รักแร้มีอยู่จริงบ่
มากันอยู่แล้ว
นี่ครับมาหา ไอ้เมื่อคืนนี่เนาะ โอ้ ไป ชิวมากเลย
กำลังเตือนครับ
โอ้ฮันเติมไว้ เงาเลยครับ พี่ชิว <laughs> โคตรเท่ บอกเลยครับ ชิวมากเบิ้งบรรยากาศรอบรถเพิ่นเนาะ บอกเลย ถึงไหนถึงกันครับเมื่อคืนมันตั้งเต็นท์อยู่นี่นอนไม่ได้ <laughs> มันยับมากพี่ สุดยอดครับ ถึงไหนถึงกันครับ มีหอดพรมพร้อม ตรงนี้เนาะ มันหาหาเบิ่งได้ยากแล้วบักหลุดเกือบหอยยังขางแล้ว เออ โคตรชิวอ่ะ สุดยอดครับบรรยากาศเนาะยามเช้าเดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับ ง่ายๆครับโอเคครับ เป็นไงสรุปบรรยากาศกันนะไอ้ไหม
บรรยากาศดีครับแล้วก็
หัดจัดอีกมาอีกวะนี่
มาอีกแล้วมาสองปีแล้ว
อืม
ที่มานี่กับว่าคนที่รักเข้ามานอนตั้งแคมป์เมืองบรรยากาศ
สรุปแล้วว่ามีได้อีกยังบ่
ก็ได้บรรยากาศแค่นั้น
บ่
เปลี่ยนบรรยากาศบ่อย
ได้บรรยากาศ
เปลี่ยนจังกัน
ได้อยู่บ่
น้องก็ได้เห็นบรรยากาศที่ดี
นี่
ไปเห็นเพื่อน
ปะเพื่อนใหม่ที่บ่เคยพบเคยพ้อ
เออ
เขาก็สอดแจ้งคือกันแล้วก็มีหลายๆอย่าง ที่มันอยู่บ้านเฮาเฮาก็นอนอยู่เฮือนเนาะมาอยู่นี่ก็
เออ
โบแบบ
หม่องมานอนปีละเทื่ออะไร
ต้องมาลองเบิ่ง ต้องมาสัมผัสเอง
ชิวๆไปอีก
เพราะว่าเฮานี่บ่ไอ้นี่บ่ที่เฮาจอดซื้อเหล้าอยู่ร่วมกันเนาะรถคันนี้เนาะ
แม่นๆ
ที่เห็นการมาหุงเฮายิ้มปุ้ยเนาะ เห็นการมาหุงพวกผมออกมาเนาะยะยิ้มปุ้ยเร็วบ่ ไปไปไป ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับ